ของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยไม่อยากให้เกิดขึ้นในสภานี่นะครับไปดูเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมกับบรรยากาศที่คุณภราดรปริศนานันทกุลรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือว่า MOU ด้านสุขภาพระหว่างสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขมาพร้อมด้วยพลเอกเกรียงไกรศรีลักษณ์รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์สุขนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนางอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมอนามัยร่วมเป็นเกียรติในการลงนามครั้งนี้และก็มีนายสาธิตประเสริฐศักดิ์รองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนายปองพลวรปานิชนะฮะในส่วนของรองอธิบดีกรมอนามัยร่วมเป็นสักขีพยานด้วย โดยรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองกล่าวว่านโยบายการดำเนินการโครงการรู้จักในส่วนของวิถีชีวิตเนี่ยนะฮะมหันตภัยเงียบกิจกรรมคนสภาไร้พุงครับเดี๋ยวมีข่าวต่อไปนะถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่กรมอนามัยร่วมมือกับสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจัดอบรมโครงการระยะกลางรวมไปถึงระยะเวลาดำเนินการหกเดือนเลยทีเดียวมุ่งเสริมสร้างทำกิจกรรมที่รักสุขภาพเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนำไปเป็นต้นแบบกับองค์กรอื่นๆในการดูแลรักษาสุขภาพของบุคลากรขององค์กรได้ อีกทั้งนะตนเองเชื่อมั่นว่าการที่บุคลากรในองค์กรมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงจะสามารถขับเคลื่อนให้องค์กรเติบโตได้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยดังนั้นโครงการดังกล่าวถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการให้ความรู้กับบุคลากรในการดำเนินชีวิตการบริโภคอาหารที่ถูกสุขลักษณะการออกกำลังกายอย่างไรให้เกิดความเหมาะสมเพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนของโรคต่างๆบันทึกข้อตกลงนี้ก็มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญเลยครับมีเจตจำนงร่วมกันให้ความร่วมมือการส่งเสริมสนับสนุนสร้างความตระหนักความรู้ในการดูแลสุขภาพการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของสุขภาพลดความเสี่ยงเรื่องของความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้นให้กับสมาชิกรัฐสภาข้าราชการลูกจ้างประจำพนักงานราชการและบุคคลที่เกี่ยวข้องในวงการรัฐสภาให้เกิดสุขภาพที่แข็งแรงภายใต้สภาวะแวดล้อมที่สมบูรณ์ยั่งยืนต่อไปนะครับไปฟังเสียงของรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองคุณภราดรปริศนานันทกุลครับ
เป็นโอกาสที่ดีครับที่ทางกรมอนามัยเองได้ร่วมมือกับสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร จัดอบรมเป็นโครงการซึ่งไม่ใช่โครงการหนึ่งวันนะครับเป็นโครงการระยะ กลางคือ เอ่อโครงการเนี่ยมีทั้งสิ้นหกเดือนด้วยกัน ซึ่ง วันนี้จะเป็นวันเริ่มที่จะ kick off โครงการ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางผมเอง ได้หารือกับทางท่านเลขา แล้วก็ทางท่านผู้อำนวยการสำนักแพทย์ ได้พูดคุยกันแล้วก็ได้มีโอกาสหารือกับคุณหมอปองพลท่านรองอธิบดีกรมอนามัยนะครับว่าเรามาร่วมทำกิจกรรม ที่เป็นการส่งเสริมสุขภาพจริงๆไม่ใช่แต่เฉพาะวงการ รัฐสภาเท่านั้นแต่ว่าอยากจะให้ที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับองค์กรอื่นในการที่จะ ดูแลรักษาสุขภาพในองค์กรผมผมผมเชื่อว่าในองค์กรใดก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะขับเคลื่อน ให้องค์กรเติบโตแล้วก็ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แน่นอนมันต้องเริ่มต้นที่ตัวบุคลากรในองค์กรครับ
ในขณะที่พลเอกเกรียงไกรศรีลักษณ์รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งนะฮะคุณผู้ชมก็บอกว่าสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องออกกำลังกายเองซึ่งโครงการดังกล่าวถือว่าเป็นโครงการที่ดีช่วยส่งเสริมสุขภาพให้กับบุคลากรในองค์กรให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์และตนก็มองว่าสุขภาพของคนวัยทำงานเนี่ยนะครับจะต้องดูแลเรื่องของการกินที่ถูกสุขลักษณะอนามัยรวมไปถึงการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยมันตรวจสอบสุขภาพของตนเองเป็นประจำนำไปสู่การดูแลสุขภาพของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปครับ
พาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมช่วงเย็นดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะนี่เลยคุณภราดรปริศนานันทกุลครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองมาเป็นประธานในโครงการมารู้จักโรคจากวิถีชีวิตมหันตภัยเงียบหรือว่า
ครับ
เอ็น ซี ดี กิจกรรมคนสภาไร้พุงเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชม
ครับ
โดยมีว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาภัสสุขนันท์ครับเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรมีทางด้านของคุณสาธิตประเสริฐศักดิ์รองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรผู้บริหารข้าราชการพนักงานราชการแล้วก็ลูกจ้างของส่วนราชการสังกัดรัฐสภากว่าห้าร้อยคนโอ้โหเข้าร่วมกิจกรรมฮะคุณผู้ชมฮะบริเวณสระมรกตชั้นหนึ่งอาคารรัฐสภานะครับนี่มีการวอร์มกันก่อนนะ
ครับ
ก่อนที่จะออกวิ่งนะเขาต้องวอร์มร่างกายกันก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะบาดเจ็บกันได้นั่นเองนะฮะอ่ะถือว่าเป็นโครงการที่จัดขึ้นนะคุณผู้ชมฮะคุณภราดรก็บอกนะครับว่าโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อให้บุคลากรในสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนั้นมีความรู้ความเข้าใจตระหนักในการดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็เป็นการส่งเสริมให้มีการใช้พื้นที่บริเวณรัฐสภาเกิดประโยชน์ถือว่าเป็นต้นแบบขององค์กรสุขภาวะนั่นเองนะครับนอกจากนี้ท่านรองภราดรยังมีการกล่าวชื่นชมการเอาใจใส่ในเรื่องของการดูแลสุขภาพตนเองของทุกคนที่เข้าร่วมในโครงการนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นนะครับมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงด้วยนะฮะพร้อมกับเป็นกำลังใจสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเพื่อให้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรมีบุคลากรที่มีความพร้อมจะร่วมขับเคลื่อนงานบรรลุเป้าหมายแล้วก็ภารกิจกำหนดไว้ต่อไปนั่นเองนะครับเอมีภาพผมหรือเปล่านะผมก็ไปวิ่งนะคุณวัฒนะ
อ่า ครับ
อ่า <laughs> กิจกรรมนี้คุณผู้ชมฮะเป็นกิจกรรมคนสภาไร้พุงที่จัดขึ้นโดยสำนักบริการทางการแพทย์ประจำรัฐสภาครับร่วมกับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขและโครงการรัฐสภาร่วมใจพลังสร้างสุขครับการสร้างเสริมศักยภาพเพื่อมุ่งสู่การเป็นรัฐสภาองค์กรแห่งความสุขสำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพหรือว่าสสสโดยมีกลุ่มเป้าหมายก็คือ ผู้บริหารข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้างประจำและบุคลากรในวงงานรัฐสภาครับมีกำหนดระยะเวลา หก เดือนนะนับตั้งแต่วัน Kick off ก็คือเมื่อวานนี้แหละครับเพื่อที่จะมุ่งเน้นให้ผู้เข้าร่วมโครงการนะครับได้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพแล้วก็การรับประทานอาหารแล้วก็การออกกำลังกายด้วยในภาพเราก็จะเห็นคณะผู้บริหารนะมี ทางด้านของผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาด้วยท่านผอ.สุพรรณีชีวไทยนะฮะคุณผู้ชมฮะได้ร่วมถ่ายรูปแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมนี้ด้วยนั่นเองนะครับ
กระดาบ โอ้โหออกกำลังกายก็จะมีแต่รอยยิ้มแล้วก็มีแต่ความสนุกสนานนะ